กำลังออกรวงชูช่อเขียวสะพรั่งเต็มท้องทุ่งเลยค่ะคุณผู้ชม น้ำริน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตข้าวกข85กันอีกเช่นเคยค่ะ มาดูพัฒนาการของเขาค่ะคุณผู้ชม วันนี้อายุข้าวกข85ที่แม่นางหว่านไปนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ อายุของเขาได้85วันค่ะ คุณผู้ชมแม่นางเอามาอัปเดตให้ได้ดูกันค่ะกำลังออกรวงกันเต็มเลยนะคะ รวงข้าวที่เห็นอยู่นี่จะเป็นรวงข้าวที่กำลังผสมเกสรอยู่ค่ะคุณผู้ชมที่ออกมาแล้วกำลังผสมอยู่แล้วก็ในส่วนของดอกที่ผสมเสร็จกำลังจะร่วงโรยลงไปก็มีนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีเหลืองอ่อนๆนี้เลยค่ะ จะเป็นช่วงที่ข้าวต้องการสารอาหารมากทีเดียวเลยค่ะ ช่วงนี้ ซึ่งแม่นางก็ได้หว่านปุ๋ยไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะหว่านปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะคะ ผสมปุ๋ย 4600 เล็กน้อยค่ะ แม่นางใช้ปุ๋ย 15 15 15 3 ส่วนค่ะ แล้วก็ 4600 นั้น 1 ส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็หว่านลงไปในช่วงที่ข้าวของเรานั้นอายุได้ประมาณ 60 วันขึ้นไปนะคะ ก็เริ่มหว่านปุ๋ยสำหรับให้ข้าวนั้นบำรุงตัวเองเพื่อที่จะรับรวงตั้งท้องมารนะคะ ข้าวจะตั้งท้องมารอยู่ที่อายุประมาณ 70 กว่าวันค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็จะเริ่มออกรวงเนี่ยค่ะก็จะเริ่มออกรวงมารเต็มที่นะคะ ออกรวงให้เราเห็นชูช่อแบบนี้ 80 วันขึ้นไปค่ะ นี่เลยค่ะ เอามาให้รับชมกันค่ะ นับช่วงอายุดูก็จะได้ 2 เดือนกับอีกประมาณ 25 วันนะคะสำหรับข้าวที่อยู่ในช่วงออกรวงชูช่อผสมเกสรแบบนี้ค่ะ ส่วนโรคแล้วก็แมลงที่มารบกวนช่วงนี้ยังไม่พบเจอนะคะ ต้นข้าวยังไม่พบอุปสรรคทางด้านศัตรูพืชแล้วก็พวกแมลงต่างๆ โรคต่างๆ นี่แม่นางยังไม่เจอนะคะ ในนาแปลงนี้ค่ะ ก็จะมีบ้างเป็นแมลงเต่าทองเล็กๆน้อยๆแม่นางก็ปล่อยเขาไปค่ะ อากาศในช่วงเดือนนี้ตอนกลางวันนี้แดดจะร้อนจัดแล้วนะคะ ส่วนตอนกลางคืนนี้อากาศจะค่อนข้างเย็นสบายค่ะ อากาศเย็นถึงช่วงเช้าสายๆนะคะ พอบ่ายมาก็จะเริ่มร้อน ซึ่งข้าวพันธุ์นี้ก็จะชอบอากาศแบบนี้ทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม จะอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่แม่นางถ่ายทำอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ ต้นข้าวของเรากำลังออกรวงชูช่อนะคะ ผสมเกสรกันเต็มเลยค่ะ ส่วนการทดน้ำเข้าแปลงนาช่วงนี้ต้นข้าวจะค่อนข้างต้องการน้ำในปริมาณที่มากนะคะ อย่าให้ขาดน้ำทีเดียวเลยค่ะ เราพยายามเช็คดูระดับน้ำในแปลงนาให้อยู่ในระดับที่พอดีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-10 เซนติเมตรนางก็จะทดใส่แปลงนาเอาไว้ให้ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ นาแปลงนี้โชคดีที่ค่อนข้างที่จะรับน้ำได้ง่ายนะคะ เป็นน้ำที่มาจากท้องทุ่ง จากแปลงนาของแปลงอื่นๆค่ะ แล้วก็มารวมกันไหลลงสู่นาของแม่นางอีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นผลดีกับต้นข้าวของเราทีเดียวค่ะ ต้นข้าวที่ออกมาจากท้องมารที่ ออกรวงขึ้นมาก็จะใช้เวลาผสมเกสรอยู่ไม่กี่วันเองนะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันก็จะเริ่มก้มลงแล้วนะคะ รวงก็จะเริ่มโค้งลงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สำหรับคนที่ มีต้นทุนการผลิตนะคะ จะสามารถฉีดพวกฮอร์โมนเพื่อที่จะบำรุงต้นข้าวก็ดีทีเดียวเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ก็จะทำให้เมล็ดข้าวนั้นอวบอิ่มสมบูรณ์เมล็ดไม่ดำนะคะ เมล็ดเต็มดีค่ะ ถ้าใครที่มีฮอร์โมนก็สามารถนำมาฉีดได้ค่ะ หลังจากที่ต้นข้าวผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยฉีดพ่นได้เลยค่ะ แม่นางก็เอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะสำหรับข้าวที่อายุได้ 85 วันหรือว่า 2 เดือนกับอีกประมาณ 25 วันนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางก็จะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะคะ ว่าพัฒนาการของต้นข้าวกข85 นั้น จะเป็นสีเหลืองทองพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวกันเมื่อไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สวัสดีค่ะ